ข่าวพิเศษ โทรศัพท์นักข่าว
หมายรับสั่งที่ 21267 สำนักพระราชวัง วันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2557 พระราชทานเพลิงศพ นายจอมโพงาม ตช ตม ข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ณ เมรุวัดหนองคอก อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา วันพฤหัสบดีที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2557 เวลา 16 นาฬิกา พระราชทานเพลิง หน้าที่พนักงานพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพ นายจอมโพงามเพื่อทราบ ติดต่อขอรับหีบเพลิงพระราชทานที่กองพระราชพิธีสำนักพระราชวัง ไปปฏิบัติ เจ้าภาพไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่อย่างใดทั้งสิ้น ทั้งนี้ให้จัดการตามหน้าที่ และกำหนดวัน ตามรับสั่งอย่าให้ขาดเหลือ ถ้าสงสัยก็ให้ถามผู้รับรับสั่งโดยหน้าที่ราชการ แก้วฝันวัชโรไทยผู้รับรับสั่ง ลำดับต่อไป ขอเชิญนางสาวภัทราพรโพงาม บุตรบุญธรรมของนายจอม โพงาม ทำงานบริษัท I&E Advance มาบตาพุด อ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นายจอมโพงาม ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนม์ และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถี ถึงดวงวิญญาณของนายจอมโพงามได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าเป็นบุตรธิดาและหลานหลานขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาทด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวโพงาม
ลำดับต่อไป ก็เรียนเชิญ คุณครูกิติการผู้พานิชครูชำนาญการพิเศษโรงเรียน
นายจอมโพงาม เกิดเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2483 ที่บ้านไพรพยอม ตำบลห้วยกว้าง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ เป็นบุตรของนายเอี้ยง นางเจียงโพงาม มีพี่งามเสียชีวิตแล้ว 2. นายล้วนโพงาม เสียชีวิตแล้ว 3. นายจอมโพงาม ผู้วายชน 4. นายชุมพลโพงาม เสียชีวิตแล้ว 5. นางเขียมคลีรำ ประกอบอาชีพทางการเกษตร 6. นางเทียมศรีวัง ประกอบอาชีพทางการเกษตร 7. นางเสงี่ยมกองแก้ว ประกอบอาชีพทางการเกษตร 8. นางบุญเลี่ยมสุตพรหม ประกอบอาชีพทางการเกษตรและค้าขาย 9. ทำมาหากินอยู่ระยะหนึ่ง ก็ได้มาบวชเป็นสามเณรที่วัดจานแสนชัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ และได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดโสธรวรารามวรวิหาร เมื่อพุทธศักราช 2503 ได้ศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรม ทางธรรมได้เรียนจบนักธรรมชั้นเอกและเรียนธรรม3ประโยคเป็นพระมหา ทางโลกเรียนจบวิชาชีพทางครู